สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ คุณครูก็ได้พาเด็กๆไปเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้หน่วยจังหวัดของเรา และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องศาสนาและประเพณีของจังหวัดค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเราอยู่จังหวัดสมุทรสาคร คนในจังหวัดสมุทรสาคร ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธกันนะคะ ศาสนาพุทธก็คือการเข้าวัดทำบุญ มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ค่ะ เด็กๆคะ พระพุทธก็คือพระพุทธรูปที่เรากราบไหว้บูชากัน ที่ทำจากโลหะหรือปูนปั้นนะคะ พระสงฆ์ก็คือ พระที่เด็กๆเห็นเดินบิณฑบาตที่สามารถพูดคุยกับเด็กๆได้ค่ะ และพระธรรมก็คือหนังสือคำสั่งสอนต่างๆ ที่พระท่านต้องอ่านต้องเรียนนะคะ ต่อไป เป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมของคนในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ หนึ่ง ประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ จะมีการอัญเชิญ ในจังหวัดด้วยริ้วขบวนอันสวยงาม แล้วอัญเชิญไปลงเรือประมงซึ่งประดับธง ทิวแห่และสักการะบูชาค่ะ ต่อไปเป็นประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งนะคะ เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวรามัญค่ะ ปฏิบัติเพื่อใช้เป็นยาในคราวจำเป็นนะคะ เพราะน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมของยาโบราณที่สำคัญค่ะ ชาวจังหวัดสมุทรสาครจะจัดงานขึ้นในวันเพ็ญ สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ณ วัดคลองคุค่ะ โดยทางวัดจะจัดเตรียมบาตรหรือภาชนะใส่น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งค่ะ และประชาชนก็จะเอาน้ำผึ้งมาตักบาตรกันนะคะ ต่อไปค่ะ ประเพณีล้างเท้าพระค่ะ เป็นประเพณีของชาวรามัญที่ปฏิบัติสืบมาในอำเภอบ้านแพ้วนะคะ พิธีเริ่มขึ้นในเวลาเช้า ขณะที่พระสงฆ์เดินลงมาจากวัด ประชาชนนิมนต์พระเพื่อชำระเท้าให้พร้อมกันถวายดอกไม้ธูปเทียน ต่อจากนั้นจึงถวายอาหาร ต่อไปนะคะ ประเพณีทำบุญกลางบ้านค่ะ เป็นงานบุญที่แปลกออกไปจากการทำบุญอื่นๆ ส่วนมากมักจะทำกันในชนชนบทเป็นประจำปีค่ะ และต่อไปเป็นงานเทศกาลอาหารทะเลนะคะ จัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมค่ะ เพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงด้านอาหารทะเลของจังหวัดรวมทั้งผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดค่ะ วันนี้คุณครูสอนจบแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราไปเรียนรู้เรื่องใหม่กันนะคะเด็กๆ